เอาเวอร์ชันไหน ฮะ เอาปาโบ โบกบอยบิน ทะลาและลงลม คนเชยชมมือเจ้าบินสูง ขึ้นไป ปีกโรยแรงอ่อนล้ามาเท่าไร ใช่วะ
ไม่ใช่
เออ มือถือผมอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ อะไร
ที่วีไล
เออ จริงๆ อันเนี้ยต้องเล่าก่อนว่าเนื้อเพลงอันเนี้ยนะครับ
ก่อนหน้า
ไอท่อนโบกโบยบินในเพลงโบกโบยบินอ่ะผมเขียนแต่งเนื้อเพลงเพลงเนี้ยมันนานมากประมาณ เกือบ10 ปีได้ละ เกือบ10 ปีได้แล้วจริงๆนี่เป็นเรื่องเล่านะเป็นเรื่องเล่าเกือบ10 ปีได้แล้วสำหรับแต่งท่อนนี้ออกมานะฮะคือ ใครก็ได้ search เนื้อเพลงให้ผมหน่อย อ่ะฮะ อ่ะขอเล่าก่อนนะพี่ไอซ์ search เนื้อเพลงปาโปะให้ผมหน่อยครับ โอเค ก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่เราแบบรู้สึกแบบเราทำงาน เหนื่อยๆมากๆแล้วแบบว่าเราก็รู้สึกแบบเฮ้ย การบินอยู่ข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างเหนื่อยนะแล้วเราก็แค่แบบแวบหนึ่งที่มองไปเห็นนกตัวหนึ่งที่บินอยู่บนฟ้าบินไปบินมาบินไปบินมาเสร็จปุ๊บเฮ้นกมันบินตลอดเลยเนาะ มันมีวันที่แบบมันเหนื่อยไหมอ่ะ ปีกมันล้าบ้างไหมอ่ะ แล้วบางทีแบบว่าคนที่เห็นแบบนกมันบินโอ้โหสูงจังสวยจังอยากบินขึ้นไปแบบนกบ้าง แต่บางทีมันก็แบบ เราก็แบบกลับมาสะท้อนกับตัวเองแล้วจะมีคนรู้บ้างไหมว่ากว่านกที่มันจะบินขึ้นไปอ่ะ มันเจออะไรบ้าง มันฝ่าพายุกี่ลูก มันฝ่าฝนกี่ห่า มันฝ่า ลม แรงๆกี่ตลบแล้วมันบินล่วงบินล่วงบินล่วงมากี่รอบแล้วมีใครเคยสนใจ การบินของเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมคิดแค่นี้เลยนี่ผมแค่แบบเป็นอารมณ์ติดๆที่มันโผล่มาของตัวเองนะฮะมันก็เลยแบบว่าได้ท่อนนั้นมา หาไม่เจอหาเองก็ได้ และมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกแบบเฮ้ย ผมไป The Masked Singer ผมบอกพี่เขาเลยว่า ถ้าเกิดถึงรอบเนี้ยผมขอร้องทะเลใจได้ไหม ก็หาเพลงกันอยู่นานเลยแบบอยากจะได้ฉีกไปแนวเพื่อชีวิตนะจะได้เปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนวิธีการร้องเปลี่ยนมูดบ้างแล้วผมก็รู้สึกแบบ มีเพลงเนี้ยที่ผมอยากร้องมาตลอดชีวิตเลยอะแต่ว่าได้ร้องบ้างแต่ไม่เคยได้เอามาทำมันโชว์ใหญ่ๆเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกแบบ อยากร้องทะเลใจจังเลย ก็เลยขอเขาแล้วก็ดีไซน์กันว่าแบบข้างหน้าเนี่ยจะพูดอะไรดี ก็ดีไซน์ไปหลายหลายสิ่งหลายอย่างนานานะว่าเอ้ยเป็นทั้งพูดนะเป็นทั้ง